สวัสดีครับห้อยออด
ครับสวัสดีครับ
อ่าได้ หยังมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้
ได้กล้วยงามนี่เลย
ควายงาม แม่สาวบ่นี่
แม่แยกลูกเพิ่นครับ
โอ้แม่แยกลูก
ครับขายลูกปู่เพิ่นไปอันให้ห้อยแบ่งเพิ่นห่วมดึงขึ้นไปทั้ง
ครับขายลูกผู้ ผมเห็นเนื้อตัวผมเกี้ยงเกี้ยงไม่ลอยอยู่ผมว่ามันงัวแม่สาวครับ
บ่ครับเพิ่นนั่น
ว่ามันควายแม่สาว
อันนั้น
แยกลูกมีลูกตัวหนึ่งบ่
มีมีลูกตัวหนึ่งตัวที่สองค่าท้องแต่ว่าอัน
โอ้แม่มัน
แม่ม่านหันมันหันบอกมือบอกเว้นบ่ได้เพราะว่าอันเพิ่นมีควายคุ้มฝูงครับ
ครับ
มันก็เลยบอกมือบ่ถือว่ามันม่านได้จักเดือนนะเนี่ยเพิ่นปล่อยใส่กัน
ครับ
นี่ล่ะลักษณะของอันควายที่ว่าไอ้อัน เพิ่นเลี้ยงหญ้าเนเปียนี่
อืม
เอฟ ซี ผู้ใดที่อันนั้นมีหญ้าเนเปียกับที่เพิ่นบดเพิ่นอันนั้นในเลี้ยงเพิ่นกล้วยเพิ่นบ่หลายตัวเด้
ครับ
กล้วยสี่ห้าตัวเพิ่นปลูกประมาณไร่ครึ่งครับ
ครับ
เพิ่นสีให้กินเช้าสองเข่งแลงสองเข่ง ดีอีหลีครับคุณภาพหญ้า
เนื้อหนัง
ครับบ่ได้ให้หัวอาหารบ่แม่นบ่แม่นกล้วยให้หัวอาหารบ่แม่นกล้วย
เนื้อโตเนาะผิวพรรณ ครับ ให้กินยาเนเปีย
ครับเนเปียบด
เนื้อโตดีครับเกี้ยงสอใสสูงเท่าไหร่ฮะออด
ประมาณร้อยร้อยสามสองร้อยสามสาม
ร้อยสามสิบบวกร้อยสามสองสามสามอ่ะหางยาวดีหางพ่วงดีครับพี่น้องท้ายบักใหญ่
ประกันตำหนิ
ประกันตำนี้แข้งขา
เออแข้งขาครับหาง
หางเหิงบ่มีดอก
บ่ดอกบ่เนี่ยแต่ว่าแต่ว่าห้อยออดหันบอกบ่ถึงว่ามันม่านได้จักเดือนเพราะว่าเพิ่นก็
แต่ว่าคิดว่ามัน
คิดว่าม่านเพราะว่ามันเอาลูกออกนมนะครับ
ครับ
เอาลูกออกนมแล้ว
อ๋อก็ไปรุ่นเอาครับเท่าไรห้อยออดเขาเปิดไว้
สามหมื่นหกพันห้าร้อยนี่เอาราคาเกษตรกรเลย
สามหมื่นหกพันห้าร้อย
แต่ว่า บอกบ่ถึงเด้อตีเป็นราคาท้องว่างเพราะว่ามันให้คำตอบบ่ได้ว่ามันจักเดือนจัก
ครับ ลำตัวยาวแล้วก็เลิกดีเด้อพี่น้องตัวนี้อ่ะ มีมาตัวเดียวเนาะ
ได้มาตัวเดียวขายลูกมันไปโรงยาดู
ครับผมอ่ะฝากเบอร์โทรไว้นะห้อยออด
เอาขึ้นไป ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
ห้อยออดคำตะกร้าครับ
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมห้อยออดฝากห้อยออดไว้ครับแม่แยกลูกครับแต่ว่าเนื้อตัวผมว่ามันแม่สาวครับพี่น้องผมย่างก็มาเห็น
ครับ
อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม พาพี่พาน้องมาหาเลาะบังควายกันนะพี่น้อง สถานการณ์ควาย ค่อนข้างจะ ซบเซาครับราคาอ่า บ่ดีครับช่วงนี้พี่น้องพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งราคาสิเป็นจังได ขายเนื้อครับเขาหลายพี่น้อง มาผูกควายผูก
ยากไรไม่เหย
เท่าไดล่ะคุณพ่อผู
เศร้าไปดินะ
สาวกว่าเนาะครับ ผูโตใหญ่เด้พี่น้องบ่ได้หน่อยบ่น้อยบ่ได้โตน้อยเด้สูงน่าจะร้อย เกือบ ร้อยสามสิบห้าบวกเลยพี่น้อง น่าจะเกือบร้อยสี่สิบสาวเท่าใดล่ะครับนี่
ซื้อห้าสิบห้าวะอันสองตัวนี้
โอ้หาสิบห้าสองตัวถือตัวละเศร้ากว่า โอ้ควายผูครับพี่น้อง สายเนื้อครับ อืม มึงราคาเอาเลยพี่น้องควายช่วง เท่าได้หรอบุกละ งบควายผูเฮา
สามสิบสองห้าร้อย
สามสิบสองห้าร้อย สายเนื้อ
ขายเนี่ยราคาเนี่ย
ครับ ตัวนี้สูงน่าจะร้อยสามสิบห้าบวกดูพี่น้อง
ร้อยสามสิบห้า
ครับ ควายผูผู้น้อยเท่าไรครับตัวนี้ สองหมื่นสามครับตัวนี้พี่น้องสูงน่าจะร้อยสามสิบครับตัวนี้พี่น้อง อืม เดี๋ยวเบิ่งราคาครับควายผู ผู้ใดสิปล่อยควายผูกะ ถือเนี่ยครับช่วงนี้ผู้ใดสิขายออก เท่าไรล่ะครับแม่นางตัวนี้ เท่าไรวะ ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
โอ้
แม่นาง
แม่นางสิ
ครับ
ห้องไว้สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเท่าไหร่ก่อน
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
อันนั้นนะซื้อเบียร์
สูงเท่าไหร่ครับควายเฮา
มันประมาณร้อยเท่าไหร่แบงร้อยสามสิบอยู่หรอเนาะ
ร้อยสามสิบแม่นางน้อยครับ หูจักพ่ออันบ่ครับตัวนี้
มันเป็นหลานบักเบิ่ม
หลานเบิ่มโอ้ นี่เล็บเพียงขาเอิกบักใหญ่ครับพี่น้อง
แต่ไปอยู่
แม่สาวแม่นางน้อย
อยู่น้ำหมูเขาหน่อยๆไม่เป็น
สี่สิบสี่สิบแปดบ่เหรอ
ห้องสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดต่อได้อยู่เนาะครับเนาะ อ่านี่เบิ่งท้ายเบิ่งหางครับพี่น้องหางยาวดีท้ายใหญ่ครับ อายุเพิ่นได้หลายปานใดเนาะครับแม่นี่เนาะ
ประมาณเท่าไหร่ที่ซ้ำ
ปีกว่า
กว่า
ครับผม
ปีดอก
ยังบ่ถึงสองปีครับเบิ่งคอเด้อพี่น้อง
ตัวเปลี่ยนอีกว่า
สุดยอดครับคอแม่นี่ตันจะลือย่นย่นครับ สี่สิบเจ็ดต่อเอา
ต่อเอาครับ
อ่ะฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
ครับ
หอย
นี่ก่อน
หอยนี่ก่อนเนาะครับเนาะแต่ควายงามมาฝากปีฝากน้องเอาขอบคุณหลายๆหอย
ครับขอบคุณ
ครับผม ผู้ใด หาซื้อควายช่วงนี้เป็นตะซื้อครับพี่น้อง ราคาควายงามสี่หมื่นกว่าต่อเอาครับพี่น้อง โอ้ทางมาเขาบ่ได้ลาดยางให้บ่หัวคือแดง <laughs> ไง
จับจับ
<laughs>
สามสิบไป
แม่นางหน่อยสามสิบแปดของเจ้าบอกคุณพ่อ แม่นางแม่สาว เนี่ยตัวเกี้ยงเก่าครับแม่สาว สูงน่าจะร้อยสามสิบห้าครับพี่น้องแม่นี่ หางพ่วงดีพี่น้องหางจับดี เท่าไหร่ก็แล้วครับห้องไว้
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปด ต่อได้อยู่บ่ครับนี่
ได้ได้
ยังต่อได้อีกอยู่เนาะ ลำตัวยาวดีเด้อพี่น้องสามสิบแปดแม่สาว โอ้ยราคามันเป็นตะเลียงอีหลีพี่น้องควายช่วงนี้ผู้ใดหาเลี้ยงอยู่นี่ได้การ สามสิบแปดอ่ะฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์แปดสองเจ็ด
ศูนย์แปดสองเจ็ด
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหกอ่าพ่อยังครับ
พ่อท
พ่อทำเนาะทั้งไหนครับบ้านพ่อ
ำนาวะ
นาว่านครพนมเนาะอ๋อขอบคุณหลายๆครับผม ฝากแม่สาวคุณพ่อไว้ด้วยครับพี่น้องสามสิบกว่าครับ อายุเพิ่นสิได้ ท่านสองปีไปครับแม่นี่ ประมาณนี้เนาะครับผมยังสูงยังใหญ่ได้อีกอยู่เหรอพี่น้องนี่เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม
มันหากระท้อง เออตรวจได้อยู่ รับประกันท้องให้อยู่เนี่ยไอ้ป้ายนั่นน่ะ หาท้องรับประกันท้อง
ของเจ้าบ่ห้อย
ครับของผมครับ
ครับ ฮะ
ครับป้ายผมครับ
แม่ท้องบ่ครับหรือท้องว่าง
แม่ท้องครับผม
แม่ท้อง
ครับ
จักเดือนครับนี่ท้อง
สามเดือนครับ
สามเดือนใส่ยังมาครับในท้องเพิ่น
อันพอพันรับจ้างครับ
พอรับจ้างสม
เก้ายอดครับหมวดยอดวลิตครับผม
สูงเท่าไหร่ครับแม่นี่เอา
ร้อยสี่สิบครับ
แม่พี่น้องสูงร้อยสี่สิบใหญ่เลิกครับใหญ่ยาวเลิก
ยาวป่านรถไฟ
ครับ <coughs> เป็นลูกที่ไหนครับในท้อง
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองสามเดือนแล้วตรวจได้แล้วเขาประกันท้องให้บ่ห้อย
ประกันท้องให้เลยครับ
ประกันท้องเนาะลูกที่สอง ใหญ่ยาวอาลาด
ยาวป่านรถไฟ
ครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางครับพี่น้อง หางบ่มีดอกมีแซมเนาะ
ครับผมประกัน
ประกันแข้งขาประกันท้องให้พร้อมเท่าไหร่ครับห้องไว้
หกหมื่นครับ
หกหมื่นเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
หกหมื่นต่อรองได้อีกอยู่พี่น้องเอาฝากเบอร์โทรไปนะห้อย
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดหนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ด
เก้าห้าสองสอง
เก้าห้าสองสอง
ห้อยเอวลิตครับผม
หอยเอวาลิสเนาะเอา
ครับผม
ได้แม่บักใหญ่ครับมาฝากพี่ฝากน้องฮู้ฮู้เชื่องเชื่องครับพี่น้อง
ผู้เชื่องเลี้ยงง่าย
อ่ะเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งหน้าเบิ้งตาเบิ้งเอิกครับพี่น้อง เอิกเป้าบักใหญ่เอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม มาก็มาต่อรองเอากับห้อยทั้งวาลิสเด้อพี่น้อง เพิ่นประกันท้องให้แล้วพี่น้องแม่นี่ อ่ะผู้ใดมักแม่ประกันท้องมาจัดครับผมต่อรองเอาพี่น้อง เอา เบิ้งกัน ควายคนสวยมาสวยว่าซั่นว่า
สวัสดีค่ะ
<laughs> ครับผมหอยสุบรรณครับพี่น้อง เขาก็มาหอด
แม่นค่ะ
ได้
แม่ลูกแม่ค่ะ
แม่ลูกลูกแม่
ค่ะ
อืม คักบ่บัดนี้พี่น้องผู้ใดหาแม่ลูกลูกแม่อยู่ เพิ่นบ่ได้หันได้เอาลงรถเด้อพี่น้องเพิ่นเขาก็มาฮอด
เพิ่นมาสวยค่ะเอาลงกับสิคือบ่คือ
อืมได้จักมือเนาะลูก
อันนี้คลอดวันที่สิบหกมีนา
สิบหกมีนามื้อนี้ยี่สิบ เจ็ด
จ้าเลยให้สไอให้ให้ให้ลูกคนซื้อว่าน้องมานี
น้องมานีมีนานี่พี่น้อง
ลูกแม่ค่ะ
สาวน้อยครับลูกตัวเมียได้ประมาณ ฮอดสิบมือบ่ฮะ
ลูกที่สามด้วยค่ะ ในท้อง
ฮะ
ไอ้ลูกที่สามด้วยค่ะตัวนี้
ลูกที่สามเนาะน้อยๆนี่
เพราะว่าอาอันลูกเพื่อนนั่นตัวแรกผู้หญิงเป็นตัวเมีย
อ่า ครับ
ลูกที่สองเป็นตัวผู้อ้ายเพื่อนขายค่ะ ก็เลยเพื่อนคลอดนี่ค่ะ
ครับ ครับ
ได้ตัวแม่บัดนี้
อ่ะแม่ลูกลูกน้อยๆอยู่นี่พี่น้องกำลังเป็นตะยอกครับลูกอ่าตัวแม่ครับนี่
มุกดี
แม่แม่แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงร้อยสามสิบกว่าเด้อค่ะ
ร้อยสามสิบบวกเนาะ
ร้อยสามสิบห้าบ่หรือร้อยสามสิบเอ็ดบวกนี่ได้อยู่ดอก
ใหญ่อยู่ ประกันแข้งขาประกันมดลูกมดเลิกเนาะครับผม
ประกันทุกอย่างค่ะ
ทายกับบ่คักปานใดพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอาลงรถเอ้ยเท่าไหร่ครับเขาเปิดไว้แม่ลูกลูกแม่
เปิดไว้บอกคะสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ค่ะ
ต่อได้อยู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ได้แม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องสามสิบเก้า
ต่อได้อยู่ ค่ะ
ถ้าสิซื้อช่วงนี้ ซื้อไปเลี้ยงช่วงนี้แหละพี่น้องเพราะว่าราคามันถูกครับ
ค่ะ
ผู้ใดหาเลี้ยงอยู่โอกาสดีครับ สามสิบเก้าห้าร้อยอ้าวฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
เก้าห้าสองสี่
เก้าห้าสองสี่หอยสุบรรณ
ค่ะแม่นค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม อ่าถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาอ่าโทรมาเบ้ามาคุยมาแล้วก็ อยากให้เพื่อนถ่ายรูปถ่ายหยังไปให้เบิ่งก็คุยกันนะครับเด้อเพราะว่ามันถ่ายอยู่ข้างรถอาจจะบ่คักปานใดครับพี่น้อง
ค่ะค่ะ
อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม นี่มีพี่น้องมาชมงัวหอยสุบรรณแล้วพี่น้องเอ้าถ้าเพิ่นบ่ทันปล่อยทันขายก็โทรมาสอบถามมึงนะครับเด้อพี่น้อง ไปแล้วหลายตัวสายเนื้อ เนาะพี่น้องก็จังมารอมาชมนะครับเด้อทั้งตลาดโคกระบือดอนทอยครับทุกวันจันทร์ครับผม ตลาดควายก็มีควายเขาหลายครับตลาดนี้ คือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดครับตลาดควายตลาด ดอนทอยพี่น้องทั้งอากาศอำนวย เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ